เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา
ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจัดอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือที่รู้จักกันในชื่อ EEC ค่ะ ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ถูกวางบทบาทในโครงการ EEC ให้มีแนวทางเป็นพื้นที่เมืองใหม่สำหรับการอยู่อาศัยนะคะ เหตุผลหลักๆนะคะ คือเพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครมากที่สุดจาก 3 จังหวัดนะคะทำให้ฉะเชิงเทราต้องรองรับการขยายตัวของกรุงเทพในอนาคตอีกด้วยค่ะ ส่วนปัจจัยภายนอกอื่นๆนะคะ ก็จะส่งผลให้ฉะเชิงเทรานะคะ เป็นเมืองใหม่สำหรับการอยู่อาศัยเช่นกัน ซึ่งการมีเส้นทางคมนาคม และโครงสร้างพื้นฐานที่สะดวกรวดเร็วในการเดินทางก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ หนึ่งในโครงการที่น่าสนใจนะคะ คือโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินค่ะ ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภานะคะ ทั้งนี้ฉะเชิงเทรายังเป็นแหล่งนิคมอุตสาหกรรม โดยมีนิคมอุตสาหกรรมมากถึง 5 แห่งด้วยกันค่ะ เพราะมีเส้นทางการขนส่งที่สะดวกรวดเร็วทั้งทางบก ทางน้ำ และอากาศนะคะ ดังนั้นด้วยการพัฒนาอย่างรอบด้านเพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง และตอบโจทย์การเป็นเมืองใหม่สำหรับอยู่อาศัยที่ทันสมัยระดับสากลนะคะ ฉะเชิงเทราจึงได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วทั้งถนนหนทาง สาธารณูปโภค และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ค่ะ ปัจจุบันนะคะเรากำลังเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หัวใจสำคัญของการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะคะ คือการลงทุนเพื่อสร้างโครงข่ายการคมนาคมขนส่ง และโลจิสติกส์ที่สมบูรณ์ระหว่างระบบถนน ระบบราง ท่าเรือ และท่าอากาศยานนะคะ ที่สามารถเชื่อมโยงกรุงเทพ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี แหลมฉบัง พัทยา สัตหีบ อู่ตะเภา มาบตาพุด และระยองเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ตลอดไปจนถึงสามารถเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทาง ลดระยะเวลาในการขนส่งสินค้า ลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวัตถุประสงค์นะคะ 1นะคะเพื่อศึกษาสภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ 2นะคะเพื่อศึกษาผลที่คาดว่าเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจะได้รับจากการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ค่ะ 3นะคะเพื่อศึกษามาตรการในการบริหารเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราในปัจจุบันค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการทำความรู้จักกับสภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ด้านกายภาพนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยมีลักษณะเป็นที่ราบชายฝั่งทะเล ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2 เมตร มีที่ดินบางส่วนโดยเฉพาะในเขตอำเภอสนามชัยเขต และอำเภอท่าตะเกียบมีลักษณะเป็นที่ดอน ซึ่งบริเวณที่อยู่ถัดเข้าไปในพื้นที่แผ่นดินด้านตะวันออกเฉียงเหนือมีสภาพเป็นพื้นที่ราบ ซึ่งเกิดจากการทับถมของตะกอนลำน้ำประมาณครึ่งหนึ่งของจังหวัดมีสภาพเป็นลูกคลื่นและสูงชันเป็นพื้นที่ภูเขาค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แบ่งได้ออกเป็น 3 เขตใหญ่ๆ เขตแรกคือเขตพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ เป็นบริเวณที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะเป็นพื้นที่ราบเรียบ ดินอุดมสมบูรณ์ และมีน้ำเพื่อการชลประทานอย่างเพียงพอ เขตพื้นที่นี้จะครอบคลุมเนื้อที่ประมาณ 37.7% ของพื้นที่จังหวัดค่ะ พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำบางปะกง สาขานี้เนี่ยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่ราบฉนวนไทย เพราะที่ราบลุ่มผืนนี้เป็นแหล่งผลิตข้าวเพื่อการค้าที่สำคัญของภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ เขตที่2นะคะ เป็นเขตที่ดอนหรือที่ราบลูกฟูก เขตพื้นที่นี้อยู่ในบริเวณตอนกลางค่อนไปทางตะวันตก และทางเหนือที่ติดต่อกับจังหวัดปราจีนบุรี โดยครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 51.1 ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเฉลี่ย 4.2 เมตร ไม่เหมาะกับการทำนานะคะ แต่พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเอาไปทำไร่ เช่น มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด ที่เลี้ยงสัตว์ และสับปะรดค่ะ เขตพื้นที่ที่3นะคะ เป็นเขตที่ราบสูงและภูเขา เทือกเขาที่ปรากฏทางตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไปสิ้นสุดในเขตท้องที่ของจังหวัดชลบุรี ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1.2% ค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านการเมืองการปกครองค่ะ การเลือกตั้งเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราได้กำหนดเขตการเลือกตั้งออกเป็น 3 เขต ได้แก่เขตที่ 1 เขตที่ 2 เขตที่ 3 ซึ่งในแต่ละเขตจะมีจำนวนสมาชิกเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา 6 คนค่ะ ในแต่ละพื้นที่ที่อยู่ในเขตเลือกตั้งนั้น ด้านประชากรค่ะ จากหลักฐานทะเบียนราษฎร ณ วันที่ 31 ตุลาคม 2559 ของสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา มีจำนวนประชากรรวม 39,584 คน จำนวนหลังคาเรือนรวม 20,522 หลังคาเรือนค่ะ ข้อมูลจำนวนประชากรแยกตามเกณฑ์อายุ เฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ สถานภาพทางสังคมนะคะ การศึกษาในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรามีสถานศึกษาในสังกัดประมาณ 23 แห่งค่ะ โดยแต่ละสังกัดจะแบ่งได้ดังนี้ค่ะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชน สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนประเภทอาชีวะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สังกัดเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา สังกัดค่ายทหาร สังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ สังกัดสถาบันอาชีวศึกษา โดยในภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่ามีการศึกษาตั้งแต่ในระดับอนุบาลจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นการศึกษาที่ครอบคลุมมากค่ะ ด้านสาธารณสุขค่ะ โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมีจำนวน2แห่งค่ะ โรงพยาบาลพุทธโสธรและโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ต่อไปนะคะจะเป็นศูนย์บริการสาธารณสุข สังกัดเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ โดยจะให้บริการเฉพาะผู้ป่วยนอก ถัดมาค่ะเป็นระบบบริการพื้นฐาน การคมนาคมขนส่งเนี่ยถนนจะมีทั้งหมด 33 สาย ได้แก่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3200 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 314 สะพานลอยข้ามคลองจะมี 7 แห่งค่ะ สะพานลอยคนเดินข้ามจะมี 6 แห่ง ส่วนการไฟฟ้าค่ะ การบริการด้านกระแสไฟฟ้าในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราอยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดฉะเชิงเทราโดยได้รับกระแสไฟฟ้าจากสถานีจ่ายไฟย่อยบ้านท่าถั่วมีกำลังการผลิตขนาด 80 เมกะวัตต์ และสถานไฟฟ้าคลองขวางมีกำลังการผลิตขนาด 100 เมกะวัตต์ จำหน่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนในเขตเทศบาลได้อย่างเพียงพอ ต่อไปนะคะจะเป็นการประปาค่ะ การบริการด้านน้ำประปาในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราอยู่ในความรับผิดชอบของการประปาส่วนภูมิภาคเขต 1 ชลบุรี โดยมีการประปาส่วนภูมิภาคฉะเชิงเทราและสาขาบางคล้าเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ บริการโทรศัพท์ค่ะจะมีอยู่ 3 บริษัทนะคะ หลักๆที่ให้บริการก็คือบริษัททสทคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัท TT&T จำกัดมหาชน ซึ่งจะเป็นศูนย์บริการลูกค้าสาขาฉะเชิงเทราให้บริการโทรศัพท์ภายในอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเช่นเดียวกันค่ะ และต่อไปก็จะเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะของการสื่อสารแห่งประเทศไทย ต่อไปนะคะก็จะเป็นไปรษณีย์หรือการสื่อสารหรือการขนส่งวัสดุและคุรุภัณฑ์ค่ะ ซึ่งจะมีองค์กรที่ให้บริการดังนี้ค่ะ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด สำนักงานบริการโทรคมนาคมจังหวัดฉะเชิงเทราสื่อมวลชนในพื้นที่เคเบิลทีวีดำเนินการโดยบริษัท MSS เคเบิลทีวีจำกัด สื่อที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราดำเนินการเพื่อเผยแพร่ผลงานของเทศบาล คือวารสารยุ้งทองค่ะ การขนส่งสถานีขนส่งผู้โดยสารจำนวน1แห่งได้แก่ สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ระบบเศรษฐกิจนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการพาณิชยกรรมด้านการค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ทั้งค้าปลีกและค้าส่ง รวมไปถึงธุรกิจการบริการต่างๆ รองลงมาจะเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานในองค์การเอกชนและรับจ้างทั่วไปค่ะ ด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ประชาชนในเขตเทศบาลส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ คริสต์และอิสลามตามลำดับค่ะ มีงานประเพณีที่สำคัญคือ งานเทศกาลนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธร งานนมัสการพระพุทธโสธร และงานกาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราและอีกมากมายค่ะ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดการน้ำเสีย มีระบบการบำบัดน้ำเสียแบบคลองวนเวียน และเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราได้นำระบบจัดการน้ำเสีย MSMS 2008 ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดการบริหารการจัดการน้ำเสียชุมชนของเทศบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในส่วนของด้านการจัดการขยะมูลฝอยนะคะ เทศบาลมีกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ในครัวเรือน การทำปุ๋ยหมักหรือน้ำจากขยะอินทรีย์ การจัดตั้งธนาคารวัสดุรีไซเคิลชุมชน ธนาคารขยะในโรงเรียน หรือรณรงค์ทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเป็นต้นค่ะ
ผลที่คาดว่าเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจะได้รับจากการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
โครงการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ฉะเชิงเทรา รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา โดยที่โครงการนี้มีแนวทางการพัฒนาให้มีสถานีทั้งหมด 10 สถานี และหนึ่งในนั้นก็คือสถานีฉะเชิงเทรา พร้อมทั้งยังมีแนวโน้มในการพัฒนารอบสถานีอีกด้วย แหล่งนิคมอุตสาหกรรม ฉะเชิงเทราเป็นศูนย์รวมของโรงงานผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ ยานยนต์ และอาหารแปรรูป โดยมีนิคมอุตสาหกรรมมากถึง 5 แห่งด้วยกัน สมาร์ทซิตี้ ฉะเชิงเทราได้รับคัดเลือกให้นำร่องพัฒนาเป็นเมืองอัจฉริยะหรือสมาร์ทซิตี้ ภายใต้แนวทาง Thai Way of Life ซึ่งจะได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองพักอาศัยชั้นดี มีสภาพแวดล้อมน่าอยู่และทันสมัย ในลักษณะที่เป็นสมาร์ทซิตี้ มีพื้นที่สีเขียว มีการเดินทางสะดวกรวดเร็ว รวมทั้งมีระบบการจัดการสาธารณูปโภคที่เป็นมาตรฐานสากล เมืองใหม่สำหรับการอยู่อาศัย ด้วยการพัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อรองรับการขยายเมืองและตอบโจทย์การเป็นเมืองใหม่สำหรับอยู่อาศัย ฉะเชิงเทราได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งถนนหนทาง สาธารณูปโภค และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทำให้ที่ดินราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ความต้องการที่อยู่อาศัยในจังหวัดฉะเชิงเทรา มาดูกันที่ความต้องการซื้ออสังหาในพื้นที่ฉะเชิงเทรากันว่าเป็นอย่างไรบ้าง กรุงเทพมหานคร 56% ชลบุรี 18% ระยอง 9% นนทบุรี 8% เชียงใหม่ 5% สมุทรปราการ 4% จากข้อมูลในช่วงเดือนกันยายน 2561 ถึงกันยายน 2562 พบว่าคนในพื้นที่กรุงเทพมหานครคือกลุ่มคนที่ค้นหาที่อยู่อาศัยในจังหวัดฉะเชิงเทรามากที่สุด บอร์ดกนอ.ไฟเขียวอนุมัติตั้งนิคมเอเพ็กกรีนฉะเชิงเทราดึงลงทุน 6.4 หมื่นล้าน การจัดตั้งนิคมดังกล่าวได้นำแนวคิดนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบ โดยจัดให้มีพื้นที่สีเขียวและพื้นที่แนวกันชนรอบพื้นที่โครงการ รวมทั้งจัดสรรพื้นที่สีเขียวภายในนิคมอุตสาหกรรม และในส่วนของน้ำทิ้งนั้นได้นำไปผ่านการบำบัดและปรับปรุงคุณภาพก่อนนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ ใช้แนวคิดออกแบบอาคารแบบอารยสถาปัตย์และออกแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน ลดการใช้พลังงาน การปล่อยก๊าซเรือนกระจก และหันมาใช้พลังงานทดแทนเสริมพลังงานหลัก ผลกระทบที่ได้รับ ผลกระทบเชิงบวก หอการค้าแปดริ้วฉายภาพอนาคตของจังหวัด เริ่มเห็นโอกาสเติบโตหลังกลุ่มทุนปักหมุดสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจการจ้างงาน 10,000 อัตรา หลังฉะเชิงเทรา1ใน 3 จังหวัด EEC ที่พัฒนาช้าที่สุด กลุ่มลงทุนใหญ่ โครงการนิคมอุตสาหกรรมบลูเทคทางโรงงานมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมในเชิง CSR ให้กับจังหวัดฉะเชิงเทราค่อนข้างมาก เป็นโรงงานที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้ประกอบการอุตสาหกรรมมีศักยภาพในการพัฒนาพื้นที่ให้ยั่งยืน สร้างงาน สร้างอาชีพไปสู่คนท้องถิ่นได้ ผลกระทบเชิงลบ ที่ดินถูกแช่แข็ง การพัฒนาด้านต่างๆ ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดินมากพอสมควร อย่างเรื่องแผนผังระบบคมนาคมในแนวพื้นที่ 3 จังหวัด ที่จะมีตัดถนน 384 สาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง หากรัฐบาลแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด อนาคตจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่ เช่น ขณะนี้ประชาชนไม่ทราบว่ามีโครงการล็อกแนวเขตถนนมากมายมหาศาล เมื่อเกิดการซื้อขายที่ดินกันเองก็กลายเป็นปัญหา ไม่สามารถพัฒนาหรือทำมาค้าขายได้ ระบบคมนาคมแนวถนน 3 จังหวัด EEC ยังไม่ชัด ด้านนายพรนฤทธิ์ ชวนชัยสิทธิ์ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย เปิดเผยว่าเรื่องแผนผังระบบคมนาคมในแนว 3 จังหวัด เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พูดได้ยากว่าโครงการในเขตพื้นที่ EEC จะเกิดได้หรือไม่ เพราะไม่มีแนวถนนที่ชัดเจน แต่ละโครงการแต่ละส่วนมีหน่วยงานที่ดูแลต่างกัน เงื่อนไขของแต่ละหน่วยงานก็ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ ทำให้โครงการ EEC แม้จะคืบหน้าแต่ก็มีอุปสรรค ตัวอย่างข่าวที่ได้รับผลกระทบจาก EEC ข่าวที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบด้านสังคม ผู้ได้รับผลกระทบจาก EEC แอคชั่นต่อเนื่อง ปล่อยป้ายผ้า หยุดผังเมือง EEC สะพานบางปะกงฉะเชิงเทรา ในวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2562 ชาวบ้านในจังหวัดฉะเชิงเทราหลายอำเภอเช่น อำเภอบ้านโพ อำเภอบางปะกง อำเภอพนมสารคาม อำเภอสนามชัยเขต ตลอดจนชาวบ้านจากอำเภอพนัสนิคม และอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันได้ร่วมกันชูป้ายผ้าข้อความว่า หยุดผังเมือง EEC ที่ขาดการมีส่วนร่วมณสะพานรางรถไฟโยกธา บางปะกงกำ EEC จากพื้นที่สีเขียวสู่ลำธารอุตสาหกรรม อนาคตวิถีชีวิตชาวบางปะกงและคุณค่าทางอาหารกำลังถูกรุกคืบด้วยอำนาจทุน ผ่านกลไกไร้การมีส่วนร่วม เมื่อป้ายเตือนห้ามเข้าพื้นที่ของบริษัทอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งได้สร้างอาณาเขตพร้อมประกาศผูกขาดกรรมสิทธิ์ในที่ดินเกือบ 3,000 ไร่ในตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ไร่นาแบบเกษตรผลัดเปลี่ยนฤดูเป็นบ่อปลา ที่ผ่านมาไม่เคยมีการไกล่เกลี่ยจากตัวเจ้าของเดิมหรือทุนใหญ่ที่เข้ามาถือครองใหม่ ส่งผลกระทบมาถึงคนในพื้นที่อย่างน้อย 43 ครัวเรือนที่ต้องตกอยู่ในชะตากรรมสุ่มเสี่ยงไร้ที่ทำกินและพักอาศัย เมื่อโครงการพัฒนาของภาครัฐไม่ได้สอดคล้องกับการดำรงอยู่ของชาวบ้าน วิถีชีวิตที่กำลังถูกกลืนด้วยการพัฒนา ความตระหนกของชาวบ้านยังคงคุกรุ่น แม้ว่าจะมีการระงับโครงการไว้ แต่ก็ยังพบว่ามีการลักลอบทำอยู่ อีกทั้งความกังวลต่อมติคณะรัฐมนตรีว่าด้วยการเห็นชอบผังการใช้ประโยชน์ที่ดิน EEC ครอบคลุม 3 จังหวัด ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา หากมีการลงนามประกาศใช้เท่ากับว่าจะเป็นการเปิดช่องจัดทำผังเมืองใหม่ จากเดิมที่เป็นพื้นที่สีเขียวก็จะกลายเป็นสีม่วง ข่าวที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบด้านธรรมชาติและการใช้ชีวิต โครงการท่าเรือบกฉะเชิงเทราส่อเค้าวุ่น หลังชาวบ้านรวมตัวค้านยันให้พื้นที่สีเขียวคงอยู่ ชาวบ้านโพฉะเชิงเทรารวมตัวค้านเวทีรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการท่าเรือบกรับ EEC ที่สำนักข่าวจัดขึ้น พร้อมอ่านแถลงการณ์ 4 ข้อปฏิเสธโครงการ ทั้งเรียกร้องให้คงพื้นที่สีเขียวไว้
วิเคราะห์ความเหมาะสมของมาตรการและให้ข้อเสนอแนะ วิเคราะห์นโยบายในการบริหารเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราทั้ง 6 ด้านดังนี้ 1. นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน มุ่งเน้นการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานต่างๆ สู่การเป็นเมืองน่าอยู่ โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบาย 1.1 สานต่อโครงการก่อสร้างถนนที่ดำเนินการไว้แล้ว เพิ่มเส้นทางคมนาคมขนส่งตามแผนผังระบบคมนาคมขนส่งที่กำหนดไว้ในผังเมืองรวม เพื่อความสะดวกของประชาชนในการสัญจร และรองรับการขยายตัวของเมืองในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก 1.2 ปรับปรุงบำรุงรักษาถนนและทางระบายน้ำภายในเขตเทศบาลให้ได้มาตรฐาน สาเหตุน้ำท่วมขังทั่วตัวเมืองฉะเชิงเทรา เนื่องจากระบายน้ำออกจากตัวเมืองลงสู่แม่น้ำบางปะกงไม่ทัน 1.3 ติดตั้ง ปรับปรุง บำรุงรักษา ระบบไฟฟ้าสาธารณะให้ครอบคลุมพื้นที่ภายในเขตเทศบาล 1.4 ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินในถนนสายสำคัญภายในเขตเทศบาล 1.5 ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการเปลี่ยนโคมไฟฟ้าสาธารณะในเขตเทศบาลให้เป็นหลอดไฟฟ้า LED เพื่อประหยัดพลังงาน เพิ่มความสว่าง เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 1.6 ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการนำระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาใช้จัดการการจราจรในเขตเมือง เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรในเขตเมือง เทคโนโลยีนี้ช่วยยกระดับความปลอดภัยสำหรับคนเดิน นักปั่น และผู้ขับขี่ ด้วยการเชื่อมโยงระบบการจัดการไฟจราจรในปัจจุบัน 1.7 ให้มีการพัฒนาเมืองตามผังเมืองรวม ผังเมืองเฉพาะ และมีการควบคุมอาคารให้เป็นไปตามพรบควบคุมอาคาร เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง 1.8 ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาเพิ่มศักยภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตเมือง ข้อ 2 นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราสู่การเป็นเมืองสิ่งแวดล้อมสวยงาม โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบายดังนี้ 2.1 การอนุรักษ์ ฟื้นฟู และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้องและเหมาะสม มุ่งสู่ความมั่นคงและการพัฒนาที่ยั่งยืน 2.2 เพิ่มพื้นที่สีเขียว พื้นที่สวนสาธารณะ และบำรุงรักษาสวนสาธารณะอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งทำการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สาธารณะให้มีความสะอาดสวยงาม พร้อมติดตั้งอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ 2.3 จัดการน้ำเสียอย่างเป็นระบบ ปรับปรุงบำรุงรักษา และเพิ่มประสิทธิภาพระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียให้ครอบคลุมไม่น้อยกว่า90%ของพื้นที่ในเขตเทศบาลก่อนปล่อยเป็นน้ำทิ้งตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษลงสู่แม่น้ำลำคลอง 2.4 พัฒนาระบบกำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลให้สามารถรองรับการขยายตัวของเมืองในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก โดยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากประชาชนในการจัดการขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง โดยการลดและคัดแยกขยะผ่านเครือข่ายภาคประชาชน ภาครัฐ และเอกชน รวมถึงองค์กรอาสาสมัครด้านสิ่งแวดล้อม ข้อ 3 นโยบายด้านการศึกษา นโยบายที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการศึกษาให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพในทุกมิติ เพื่อพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัยอย่างเท่าเทียม และสร้างเมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบาย 3.1 มุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาในระบบที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง สานต่อนโยบายให้ผู้เรียนมีทักษะด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีน ต่อไปพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจ 3.2 ดูแลและพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง โดยให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง มีพัฒนาการตามวัยอย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล มีพัฒนาการที่เหมาะสมทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย ด้านวินัย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา 3.3 จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับคนทุกช่วงวัย โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการเสริมสร้างการเรียนรู้สู่มาตรฐานระดับสากล และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเมืองฉะเชิงเทราเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อ 4 นโยบายด้านการสาธารณสุข นโยบายการพัฒนาด้านการสาธารณสุข มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนภายในเขตเทศบาล มุ่งสู่การเป็นเมืองแห่งสุขภาพที่ดี โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบาย 4.1 ส่งเสริมและพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขให้ครอบคลุมทั้งมิติการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกัน ควบคุมโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพ ให้ความสำคัญกับกระบวนการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม โดยเน้นการสร้างเสริมสุขภาพมากกว่าการซ่อมสุขภาพ 4.2 สนับสนุนและประสานงานเชื่อมโยงกับองค์กรเครือข่ายต่างๆ ในการดำเนินงานด้านสุขภาพ มุ่งสู่กระบวนการพัฒนาระบบบริการสุขภาพเชิงรุก โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลภาวะสุขภาพอนามัย ให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ทุกเพศทุกวัยอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง 4.3 เสริมสร้างสุขภาวะของประชาชน โดยจัดให้มีสถานที่ อุปกรณ์ และกิจกรรมสำหรับกีฬาและนันทนาการ เพื่อสร้างสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีให้แก่ประชาชน 4.4 สนับสนุนการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนางานด้านสาธารณสุข ในการจัดเก็บข้อมูล ติดต่อ สื่อสาร การประชาสัมพันธ์ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการปฏิบัติงาน ทันต่อเหตุการณ์ ทำให้ประชาชนเกิดความพอใจสูงสุด ข้อ 5 นโยบายด้านการพัฒนาด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจและความเข้มแข็งของชุมชน เป็นนโยบายที่เสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็งให้กับชุมชน บนฐานของการพึ่งตนเอง และการพึ่งพาซึ่งกันและกันในท้องถิ่น ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีบนรากฐานความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีแนวทางการดำเนินการนโยบาย 5.1 ดำเนินการจัดชุมชนที่มีความพร้อมให้เพิ่มขึ้น เพื่อประสิทธิภาพการบริหารจัดการการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมศักยภาพผู้นำชุมชน สนับสนุนให้มีการรวมกลุ่ม แล้วสร้างเครือข่ายความร่วมมืออย่างหลากหลายแบบมีส่วนร่วม เกิดการบูรณาการงานในทุกมิติ ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน 5.2 ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ด้วยทุนทางเศรษฐกิจ ทุนทางสังคม และทุนทรัพยากรธรรมชาติ อย่างมีดุลยภาพและบูรณาการ 5.3 ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราทั้งในด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี ดนตรี และกีฬาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เป็นเมืองศูนย์กลางขององค์ความรู้ด้านศิลปะในทุกแขนง 5.4 ส่งเสริมการฝึกอาชีพเพื่อพัฒนารายได้ให้แก่ประชาชน จัดหาสถานที่สำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์ และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า เช่น ผ่านช่องทางออนไลน์ และทางแพลตฟอร์มดิจิทัลของเทศบาล 5.5 ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยได้ตระหนักและรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองต่อครอบครัวและสังคม 5.6 ดำเนินการด้านสวัสดิการสังคม เพื่อติดตามให้บริการช่วยเหลือประชาชนผู้มีสิทธิ์ได้เข้าถึงรัฐสวัสดิการทุกประเภท อีกทั้งบูรณาการงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มคนเปราะบางในเขตเทศบาลมีสิทธิ์เข้าถึงสวัสดิการของรัฐ การสังคมสงเคราะห์ทุกกรณีได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ข้อ 6 นโยบายด้านการเมือง การบริหาร การรักษาความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อย มุ่งเน้นการพัฒนาการบริหารงานของเทศบาล เพื่อตอบสนองความต้องการ และแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบาย 6.1 นำหลักธรรมาภิบาลมาถือปฏิบัติในการบริหารงานเพื่อให้เกิดความเสมอภาค โปร่งใส ตรวจสอบได้ 6.2 พัฒนาบุคลากรของเทศบาลให้มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในการทำงานอย่างมืออาชีพ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้มีความตระหนักในหน้าที่ พร้อมทั้งพัฒนาวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพ 6.3 นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดเก็บรายได้ให้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นธรรม โดยใช้แผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินเป็นแนวทางเพื่อนำรายได้มาพัฒนาเทศบาลต่อไป 6.4 พัฒนาเมืองฉะเชิงเทราให้เป็นเมืองแห่งความปลอดภัย ด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิดครอบคลุมภายในเขตเทศบาล พร้อมเสริมเทคโนโลยี AI และเทคโนโลยี IoT 6.5 จัดหาวัสดุอุปกรณ์ดับเพลิง และเครื่องมือเครื่องใช้ให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพ และเพียงพอ พร้อมใช้ในการป้องกันและระงับอัคคีภัยได้ตลอดเวลา